ครับสวัสดีครับ วันนี้นำพระสมเด็จนะครับที่เนื้อปูน เปลี่ยนสภาพแล้วนะครับจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์นะมาให้ชมนะครับ ครับดูกายภาพของเนื้อปูนนะครับ องค์นี้จะชัดเจนหน่อยนะครับว่าน่าจะทันยุคนะครับ ดูการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนประข่อยนะครับ จากแคลเซียมเป็นแคลไซต์นะครับลักษณะ คือลักษณะเหมือนเนื้อมันจะละลายติดกันนะ เหมือนลาวานะครับที่ละลาย เป็นเนื้อ ตะปุ่มตะป่ำแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเหมือนลักษณะว่าแคลไซต์นี่มันเกิดขึ้นแล้วค่อยๆยุบตัวลงนะ ยุบตัวลงแล้วก็ทับถมกันเหมือนวงเดือนของต้นไม้นะฮะวงปีของต้นไม้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ฮะแคลไซต์เกิดขึ้นแล้วก็ทับถมนะครับแล้วก็ ฟูขึ้นมาแล้วก็ยุบลงไปนะครับยุบลงไปลักษณะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทับถมกันนะครับ องค์นี้นี่เป็นพระผิวปิดมาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผิวเปิดเรียบร้อยแล้วครับลักษณะอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่พระจะผ่านขมิ้นก็มีสูงนะครับเนื่องจากว่าพระผิวเปิดมานานแล้วแล้วก็ทำให้ความชื้นเนี่ย เข้าไปในเนื้อองค์พระได้ง่ายทำให้เกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนสภาพของแคลเซียมเนี่ยครับของเนื้อปูนปกข่อยนะครับให้เป็นแคลไซต์นะครับก็จะง่าย นะครับ ดูลายนะครับตะปุ่มตะป่ำนะครับด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแสง black light ให้ดูนะครับว่า ว่าจะเห็นไหมนะครับแสงสะท้อนของแร่แคลไซต์ออกเขียวๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกัน ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับจากกล้องนะครับถ้ามองด้วยตาจะเห็นนะแต่ถ้ากล้องนี่บางทีมัน ความชัดนะครับ เนื่องจากเปิดไฟด้วยนะครับแสงไฟทำให้การมองเห็นแสงที่สะท้อนมาจากองค์พระเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับสีม่วงๆนี่ไม่ใช่นะครับจะเป็นสีออก เขียวๆสะท้อนออกมานะครับ พยายามให้เห็นแล้วกันนะ คือองค์นี้เวลาตอนที่ผมเช่านี่ผมจะใช้แสงแบล็คไลท์ส่องนะครับเห็นแสงสะท้อนเขียวๆนะครับแล้วก็จะเช่ามานะครับ ตรงผิวพระเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยจะสะท้อนออกเขียวๆนะครับ แกมเขียวอ่อนนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูด้วยตาเนี่ยจะออกแกมเขียวอ่อนนะครับ จะเห็นไหมฮะจะเห็นเขียวๆว่ามีเขียวๆอ่อนๆที่ผิวพระนะครับ ที่เนื้อปูนโปรข่อยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนสภาพจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์นั่นเองการสะท้อนแสงก็จะออกเขียวๆอ่อนๆนะครับ นะครับ ก็มองยากหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าใช้มีแสงไฟ นะครับต้องมองด้วยตาจริงๆอะมองจากกล้องนี้ผมก็ทำให้ดูได้เท่านี้แล้วครับ นะเนี่ยออกเขียวนะเนื้อพระเนี่ยจะออกเขียวแกมเขียวนะครับแกมเขียว นะครับเนี่ย นี่คือการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนปลาข่อยจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์นะฮะจะสะท้อนแสง black light ออกแกมเขียวอ่อนนะครับตัวนี้ นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรายืนยันอีกทีก็คือเดี๋ยวเราเช็คน้ำยาดูนะครับเช็คน้ำยาดูว่า เช็คเป็นฟองไหมนะครับว่าเป็นฟองไหมนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมเช็คน้ำยาให้ดูนะครับว่าเป็นฟองไหม นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับตอนนี้ฟองค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับจะช้ามากนะไม่เดือดนะครับฟองสังเกต ฟองไม่เดือดนะครับจะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับลักษณะของ กรดเกลือที่หยดลงไปในพระสมเด็จนะครับ ตอนนี้ก็กรดเกลือทำปฏิกิริยาอยู่กับแร่แคลไซต์นะครับ ลักษณะฟองจะไม่เดือดนะฮะจะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูสักพักหนึ่งแล้วกันนะ นี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ก็ต้องรอนานหน่อยบางทีพระมีอายุนะครับก็จะ ขึ้นช้านะครับจะขึ้นช้ามาก นะครับนี่ก็มาฟองหนึ่งแล้วนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยว ผมจะทดสอบด้วยขมิ้นนะครับน้ำขมิ้นดูว่า เนื้อปูนปลาข่อยนะครับเปลี่ยนสภาพจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์แล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็แค่เช็คว่าตอนนี้เนื้อปูนปลาข่อยเนี่ยไม่ใช่ปูน ยิปซัมนะครับก็คือพระองค์นี้ทำจากปูนปลาข่อยนั่นเองนะครับ ก็เป็นการ recheck นะครับ แล้วก็ทดสอบแสง black light แล้วก็ให้แสงสะท้อนออกแกมสีเขียวนะครับแล้วก็เช็คน้ำยาแล้วก็ มีการทำปฏิกิริยากับแร่แคลไซต์นะครับ เกิดฟองใหญ่นะครับ ครับเนี่ยฟองกำลังผุดนะช้าๆนะครับเป็นช้าๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทดสอบขมิ้นให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่า เมื่อเจอขมิ้นนะฮะผลจะเป็นยังไงนะครับว่าอยากจะดูว่าปฏิกิริยาของ เนื้อปูนปลาข่อยเนี่ยเป็นสภาพจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์แล้วเนี่ยนะครับการทำปฏิกิริยาขมิ้นเนี่ยนะครับจะไม่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากความเป็นด่างของ เนื้อปูเนี่ยลดลงแล้วนะครับ หรือถ้าลดลงมากๆก็อาจจะออกส้มๆนะครับแต่ถ้าลดลงจน ความเป็นด่างไม่มีเลยก็คือไม่ทำปฏิกิริยาขมิ้นเองขมิ้นก็ไม่เป็นสีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สังเกตนะฟองไม่เดือดเลยนะครับจะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค โอเคก่อนนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบขมิ้นนะครับกับพระสมเด็จดูนะครับนี่นะครับ ดูนูปืนเสียสภาพผมเคยทดสอบมาแล้วครับตรงนี้ นะครับแต่ทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า นะครับตรงนี้ผมเคยทดสอบมาแล้วนะครับ นี่ขาวเพราะว่าเมื่อกี้เอาน้ำยาลงนะครับเลยกัดเนื้อนะครับกัดเนื้อ คราวนี้ลอง ทดสอบน้ำขมิ้นดูนะครับดูการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนภูเขานะครับจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์ว่าความเป็นด่างจะลดลงไปไหมนะครับ หาค่าความเป็นด่าง ลองดูนะครับ เนี่ยก็ขูดให้ผงนะครับผงเนื้อปูนปลาข่อยนะครับเป็นผงนะครับเล็กๆนะฮะ ออกมาเท่านั้นนะฮะจะรู้แล้วครับเนี่ยครับ นะครับเนี่ยนะน้ำตาลเนี่ยนะครับจะมีผงของเนื้อปูนปลาข่อยนะครับ ที่เป็นแคลไซต์เนี่ยหลุดออกมานะครับที่ปูนเนื้อปูนเปลี่ยนสภาพแล้วนะครับหลุดออกมาแล้วทำปฏิกิริยาขมิ้นแล้วตอนนี้นะครับ อีกทีก็ได้ เนื้อปูนปลาข่อยทำปฏิกิริยาขมิ้นแล้วนะครับ ก็การเปลี่ยนสภาพเนื้อปูนก็ เปลี่ยนสภาพแล้วนะครับก็คือจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์แล้วนะครับตรงนี้ไม่ทำปฏิกิริยาขมิ้นเห็นไหม นะครับดูเนื้อปูนนะครับ นี่ฮะลักษณะนะครับ ลักษณะนี้โอกาสที่พระที่ผมคิดว่านะมีโอกาสที่จะทันยุคนะครับสูงนะครับลักษณะพระลักษณะอย่างนี้นะฮะก็คือตัวองค์พระเนี่ยเปลี่ยนเป็นแร่แคลไซต์แล้วนะครับคือเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยเปลี่ยนสภาพแล้วนั่นเองนะครับ องค์นี้ก็ ที่ผิวก็คงเปลี่ยนสภาพสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับที่ผิวพระ นะครับ นะครับ ดูเนื้อนะฮะที่ขูด นี่ฮะขูดเข้าเนื้อไปเลยนะครับเห็นเนื้อ นะครับผมขูดเข้าไปในเนื้อเลยเนื้อพระเลย นะครับเนี่ยขมิ้นนะครับ ขมิ้นแทบจะไม่เปลี่ยนสีเลยนะครับเนี่ยจริงๆเราไม่เปลี่ยนสีด้วยครับนะครับ ถ้าดูดีนะครับถ้านั้นจะออกส้มไปแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนสีนะออกส้มไปแล้ว นะครับอันนี้อาจจะเป็นเศษเนื้อปูนบ้างนะครับ ที่หลุดออกมานะครับ ครับ นะครับ นะครับนี่เป็นการทดสอบนะครับเพื่อจะให้เห็นว่า น้ำขมิ้นเนี่ยบางทีเราก็สามารถจะทดสอบหาอายุพระสมเด็จได้ระดับหนึ่งนะครับได้ระดับหนึ่ง นะครับ คือบางทีเนี่ยมันมี2กลุ่มนะครับกลุ่มที่ทดสอบขมิ้นก็บอกว่าพระที่ไม่ผ่านขมิ้นก็ที่ออกส้มๆนะครับหรือแดงๆเนี่ยก็ออกส้มๆนะครับก็จะตีว่าเป็นพระเก๊เลยนะครับซึ่งผมอาจจะไม่เห็นด้วยตรงนี้นะครับก็คือ บางทีเนี่ยออกส้มๆเนี่ยบางทีต้องดูว่าเป็นผิวปิดหรือไม่ถ้าพระผิวปิดเนี่ยผิวปิดเนี่ยครับบางทีทำให้การเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนภูเขาเนี่ยเกิดขึ้นช้านั่นเองต้องดูมวลสารด้วยนะครับดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยนะครับความเก่าแล้วก็การยุบนะครับ หลายๆอย่าง แต่บางคนบอกว่าขมิ้นเชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็ผมก็ไม่ใช่อีกนะครับผมว่าขมิ้นก็เชื่อถือได้ระดับหนึ่งนะครับ ขมิ้นนี่เชื่อถือได้ระดับหนึ่งสังเกตเนื้อพระสิครับเนี่ยลองสังเกตเนื้อพระที่ผ่านขมิ้นนะ คือมันบอกอะไรบางอย่างเหมือนกันนะว่าขมิ้นเชื่อถือได้ไม่เชื่อถือไม่ได้เนี่ยเราดูจากเนื้อพระนี่ก็ได้ครับ นะฮะแล้วเราจะบอกได้เลยว่าขมิ้นเนี่ยเชื่อถือได้ไหมนะครับ แต่จะอย่างผมเนี่ยผมให้ประมาณสัก ความน่าเชื่อถือผมให้ประมาณสัก 80% ด้วยนะฮะผมนะครับเรื่องน้ำขมิ้นนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราถ้าเกิดบางคนที่ทดสอบพระด้วยขมิ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะดูเนื้อพระออกทั้งนั้นแล้วครับว่าเป็นปูนยิปซัมหรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เพราะนี่เขาก็จะรู้ว่าคนที่ทดสอบเนี่ยจะรู้แล้วที่กล้าทดสอบแล้วท่านี้ได้เนี่ยเขาต้องรู้แล้วว่าเนื้อปูนเป็นเนื้อปูนอะไรนะครับถึงมาทดสอบนะครับ บางทีเราถ้าเป็นปูนยิปซัมหรือ อะไรเนี่ยนะครับบางทีเราเช็ค น้ำยาเนี่ยก็ไม่เป็นฟองนะครับฟองไม่ค่อยขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปจากกล้อง 1000x แล้วกันนะครับแล้วก็ลงรูปคลิปรูป มวลสารของพระองค์นี้นะครับให้ดูนะครับแล้วก็ดูการเปลี่ยนปฏิกิริยาการเปลี่ยนจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์ของเนื้อปูนปกข่อยเนี่ยนะลักษณะการเปลี่ยนเป็นอย่างไรนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับว่ามันลักษณะการเปลี่ยนเหมือนลาวาที่ไหลแตกขึ้นมาแล้วก็เป็นลาวานะครับ ผมว่าแร่แคลไซต์เนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนกับงอกขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดนะฮะ ลักษณะอย่างนั้นแล้วถึงเวลาแล้วถึงครบปีครบรอบมันน่าจะยุบตัวลงนะลักษณะสมแล้วก็ทับถมไป นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเนื้อปูนปกข่อยเนี่ยเขาเปลี่ยนสภาพนะเปลี่ยนสภาพ นะครับ ตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนสภาพคือความชื้นเองที่ไหลเข้าที่เข้าไปในอยู่ในเนื้อปูนปกข่อยนะครับก็จะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมนะครับ ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิระยะเวลานะครับเข้ามาทำปฏิกิริยา นะครับเนี่ยถ้าเกิดได้พระลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยก็เล่นได้ทุกกลุ่มนะครับเข้าได้ทุกกลุ่ม นะครับ นะครับก็นี่ไม่ได้บอกว่าพระแท้พระเกนะครับแต่ว่าเป็นพระที่มีโอกาสทันยุคแล้วกันนะครับทันยุคนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่ากี่ปีจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากใช้น้ำยาเลยเป็นดวงเลย <laughs> ใช้น้ำยาแล้วมันก็จะเสียนะครับ มันไม่อยากใช้ที่ตัวครับถ้าใช้บริเวณนี้ก็จะเสีย นะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้ด้านข้างเนี่ยนะครับหยดด้านข้างเอานะครับแล้วก็สังเกตนะครับ งั้นเป็นดวงเสียพระนะครับ โอเค นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ เอารูปลง นะครับถ่ายด้วยกล้อง 1000x นะครับดูมวลสารต่างๆแล้วก็ดูหนูปืนประคอยนะครับว่าสภาพ เป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาไว้ศึกษานะครับเป็นกรณีศึกษาครับครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ